ทิปโก้เนี่ยเรามีธุรกิจหลากหลายมากนะครับ เรามีธุรกิจน้ำผลไม้อย่างที่พี่เต้เข้าใจถูกต้องแล้วเราก็มีธุรกิจยางมะตอยด้วย
ครับ
เราเป็นส่วนร่วม
อัน นี้เรื่องใหม่มากเลยผมไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ย
ครับผม
ถ้าทำหนึ่ง section ก็อยู่ราวๆสักประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะรีบสัมภาษณ์แล้วผมจองคิวไว้เลยได้ไหมฮะเพราะรู้สึกปวดเมื่อยมากเลยฮะตอนนี้จัดคอนเสิร์ตไหมผมจัดคอนเสิร์ตพอได้
ได้เลยค่ะยินดี ยินดี
ได้นะลองดูพื้นที่เนี่ยเรามีอัฒจันทร์ให้นั่งดูเนี่ยอาจจะเป็นแบบมินิอ่า
<laughs>
big mountain อะไรอย่างงี้ก็ได
อ๋อ
้
Mini Big Mountain ดีฮะได้ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ตึก TipCo Tower ติดกับทางลงทางด่วนพระรามหกเลยนะครับเขาล่ำลือกันว่าตึกนี้เนี่ยเป็นออฟฟิศ tower สไตล์รีสอร์ทครับและเขาบอกว่าถ้าผมได้ทราบข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกสาวผมอยากทำธุรกิจจะต้องอยากมาตั้งออฟฟิศที่นี่แน่ๆแหมอันนี้ก็ฟังอย่างเดียวมันเชื่อไม่ได้ครับมันต้องมาพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตึกนี้กันนะฮะ พอเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงความโอ่โถงและทันสมัยนะฮะแล้วอยากจะบอกว่าแค่ทำเลนี้ก็ชนะใจผมแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมขับมาจากอารีทะลุมาปึ้งเดียวถึงเลยแล้วพอขึ้นไปที่จอดรถก็สะดวกสบายมากขึ้นไปประมาณสักสองชั้นผมได้จอดรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าไอ้ที่ว่าเป็นออฟฟิศสไตล์รีสอร์ทนั้นเป็นเช่นไรวันนี้มีผู้บริหารของ TipCo Tower รอให้คำแนะนำกับเราอยู่นะครับเดี๋ยวไปพบกับเขาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือคุณ
ยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณมากครับนี่คือคุณณภัทรนะซึ่งเป็น
สวัสดีครับ
เอ็ม ดี ของ TipCo Tower นะครับวันนี้ถึงกับมาเรียกว่ามาเป็นไกด์ทัวร์เองเลย
ครับผมยินดีต้อนรับครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องขอคำพิสูจน์นะฮะทั้งหมดในวันนี้ถ้าทัวร์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าที่นี่คือ Office Tower สไตล์รีสอร์ทจริงหรือเปล่า
ครับ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าลูกสาวผมตัดสินใจทำธุรกิจของตัวเองเขาอยากจะมาเปิดออฟฟิศที่นี่ได้จริงหรือเปล่า
ครับ ยินดีมากเลยครับผม
กล้าพิสูจน์ได้ใช่ไหมฮะ
กล้าท้าพิสูจน์ครับ ได้ครับ
โอเคถ้างั้นผมเริ่มอย่างนี้ก่อน
ครับ
ผมเชื่อว่าอันเนี้ยคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คิดคล้ายๆผมได้ยินคำว่าทิปโก้คำแรกเนี่ยนึกถึงน้ำผลไม้ก่อนเลยครับ
ครับ
ทำไมทิปโก้ทำตึก office building อย่างนี้ด้วยฮะมันมีที่มายังไงครับ
ทิปโก้เนี่ยเรามีธุรกิจหลากหลายมากนะครับ เรามีธุรกิจน้ำผลไม้อย่างที่พี่เต้เข้าใจถูกต้องแล้วเราก็มีธุรกิจยางมะตอยด้วย
ครับ
เราเป็นส่วนร่วม
อัน นี้เรื่องใหม่มากเลยผมไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ย
ครับผมเป็นธุรกิจที่ใหญ่ของเราระดับหนึ่งเลยครับผม
โอ
เรามีส่วนร่วมในการร่วมปูรันเวย์ของสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะครับ
้ ครับ เหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห
แต่แล้วเราก็จะมีธุรกิจในเครือเนี่ยเรียกว่าพนักงานในเครือค่อนข้างเยอะตึกนี้เลยเป็นแนวคิดที่เริ่มต้นจากคุณประสิทธิ์ทรัพย์สาครซึ่งเป็น
ครับ ครับ ครับ
founder ร่วมกับคุณสมจิตเศรษฐิน
อื ม ครับ
ในการที่เราคิดว่าเราน่าจะต้องสร้างที่อยู่ให้กับตัวเอง ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงจะสร้างตึกทิปโก้ที่คุณภาพเนี่ยเสมือนเราสร้างบ้านของเราเอง
ครับ
ตึกเนี่ยเราจะอยู่กันในส่วนทิปโก้กรุ๊ปเนี่ยเจ็ดชั้น
ครับ โอเคครับ
และที่เหลือเราก็สามารถให้ลูกค้าท่านอื่นเข้ามาเป็นเพื่อนบ้านได้ครับผม
คือฟังอย่างนี้ก็รู้สึกสบายใจนะคนเราเนี่ยถ้าสร้างตึกเพื่อให้ออฟฟิศตัวเองอยู่เนี่ยสร้างไม่ดีไม่ได้หรอกเพราะเพราะต้องอยู่เอง
ใช่ครับผม ใช่ถูกต้องครับผม
และเมื่อสร้างดีแล้วไหนๆแล้วก็ชวนคนอื่นมาอยู่ด้วยเริ่มต้นมาอย่างนี้ก็สบายใจเดี๋ยวขอให้คุณณภัทรช่วยพาทัวร์หน่อย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ชั้นอะไรครับ
ชั้นห้าครับผม
ชั้นห้านะครับคือคือ
เป็นชั้นที่เพิ่งเปิดใหม่
อ๋อผมผมรู้สึกได้ถึงความโอโถงทันสมัยแล้วก็น่าอยู่ขึ้นมาทันทีนะฮะในแง่ของการตกแต่งเนี่ยผมเห็นมุมนี้ผมชอบมากตรงนี้เป็น common area ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม ครับ ครับถูก ครับ ถูกครับ
สามารถมานั่งอยู่กันได้ แล้วก็เอาล่ะ ผมเห็นมุมนี้ผมเริ่มเข้าใจคำว่าออฟฟิศสไตล์รีสอร์ทแล้ว คือมองไปเนี่ยมันรู้สึกโปร่งโล่งสบายตา
ใช่ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันนี่คือทางด่วนเลยครับ คือจริงๆเราอยู่ใกล้ทางด่วนมาก แต่ว่าในขณะเดียวกันเรามองไปนี่เรารู้สึกได้ว่ามันไม่มีตึกอื่นๆมามาบดบังทัศนียภาพนะฮะซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้ใช่ไหมฮะที่ที่ที่อยากให้เรียกว่าเป็นออฟฟิศสไตล์รีสอร์ท
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ เสมือนเวลาพี่เต้ไปทอดใจทำงานอยู่ริมทะเล
นี่ฮะคิดดูโอ้โหนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูฮะทอดใจทำงานอยู่ริมทะเลเชิญคุณภัทรนั่งฮะเรานั่งด้วยกันฮะแล้วชั้นนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เป็น
ครับผม <laughs> ครับผม ให้เป็น wellness center ครับผม
Wellness Center หมายความว่าเป็นเรื่องเสริมความงามเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับผมจะมีสุขภาพเรื่องการฝังเข็มแพทย์แผนจีนแล้วก็มีเรื่องสปาทรีทเมนต์
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะเริ่มอยากรู้นะฮะ
นะครับ <laughs> แล้วก็มีเรื่องเอ่อคลินิกทันตกรรม
อ๋อ
ตอนนี้ทุกคนกำลังเริ่มเข้าก่อสร้าง
ครับ
เรามีพื้นที่ประมาณเจ็ดห้องแต่ตอนนี้เหลือแค่สองห้องครับผม
มีผู้มาเช่าแล้ว
ผู้มาเช่ากำลังตกแต่งอยู่สามห้องแล้วก็มีเปิดแล้วสองห้องครับผม
ห้าห้องอ๋ออ๋อ โอเคครับแปลว่าทำงานที่นี่ถ้ารู้สึกว่าโอ้โหมันเครียดมากเนี่ยมาที่ชั้นนี้ก็เรียกว่ามีทั้งเรื่องความงามเรื่องสุขภาพมีหมดเลยสปานะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
ดูแลผิวหน้าทำโบท็อกยังได้เลยนะฮะ
ครับผม
ฟิลเลอร์ได้หมดเลยที่นี่นะรู้
<laughs> เต็มรูปแบบเลยครับผม
รู้สึกวันนี้หน้าเราแบบว่าหน้าสดไม่สวยเลยนะครับเดี๋ยวอินสตาแกรมไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าประชุมแล้วไม่มั่นใจลงมาโบท็อกซ์สักหน่อยได้เลยทันทีนะฮะ
ครับผม
หรือว่าวันนี้รู้สึกว่าปวดเมื่อยร่างกายผมไม่รู้อันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ผมเห็นผมเห็นป้ายแล้วเขียนว่าคลินิกการประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีนโอ้โหอันนี้คือเป็น
ครับ ครับอันนี้จะเป็นคุณหมอฝังเข็มได้ด้วยครับ
เหรอครับ
ครับ
โอ้โหอุ้ยโอ้โหครอบแก้วอันนี้ผมเห็นลูกน้องผมชอบไปทำฮะ
ครับผม
ฮะเชิญเลยนะครับนี่คือ
เชิญครับ
Sun Moon Clinic นะครับอ่านี่สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับ
โอ้โห
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ผมขออนุญาตใช้ไมโครโฟนนี้ร่วมกันนิดนึงนะฮะ
ได้ได้ค่ะ
มาเปิดที่นี่นานหรือยังฮะ
เออที่นี่มาเปิดร่วมสองเดือนจะเข้าเดือนที่สามแล้วค่ะ
โหเป็นยังไงบ้างครับชอบไหมฮะ
ใช่ ดีเลยค่ะก็ที่นี่เป็นตึกสำนักงานเนาะก็จะมีพนักงานออฟฟิศเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเยอะซึ่งคลินิกแพทย์แผนจีนจุดเด่นเลยก็คือลดอาการปวดเมื่อยฝังเข็มแก้ปวดครอบแก้วแก้ปวด
ครับ อ่า ครับ โหมันใช้เวลานานไหมฮะสมมุติอยากลงมาฝังเข็ม
คือถ้าทำหนึ่ง session ก็อยู่ราวๆสักประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะรีบสัมภาษณ์แล้วผมจองคิวไว้เลยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะยินดี
ผมรู้สึกปวดเมื่อยมากเลยฮะตอนนี้ขอบคุณมากนะคร
ยินดีอย่าง ยินดีค่ะค่ะขอบคุณ
ั บ
ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้โหเข้าใจแล้วฮะว่าว่าทำงานที่นี่เนี่ยน่าจะได้บรรยากาศที่
ครับ ครับ
สะดวกสบายเหมือนอยู่รีสอร์ทจริงๆนะเป็นออฟฟิศที่เริ่มต้นแนะนำด้วยสปาและก็คลินิกฝังเข็มก่อนเลยนะฮะ
ครับ ครับผม ครับผม
เราไปต่อกันที่ไหนดีฮะ
เดี๋ยวไปต่ออันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเองนะครับผม
โอเคครับได้ครับงั้นเราไปครับ
<laughs> เชิญพี่เต้ครับผม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมี service อะไรอื่นๆอีกบ้างครับที่ที่ตึกนี้ฮะ
ครับ ที่นี่เรามีค่อนข้างครอบคลุมนะครับเรามีร้านอาหารทั้งไทยญี่ปุ่นนะครับ
โอเคครับ โอเค
แล้วก็ศูนย์อาหารของเรา
อ๋อ โอเค
แล้วเราก็ยังมีร้านทำผม
อ่า
นะครับผม แล้วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นมาแล้ว เราก็มี Starbucks แล้วก็มีร้าน
ครับ โอเค
Squeeze ที่เป็นน้ำผลไม้ปั่น
ผมผมเคยมาติดต่องานที่ตึกทิปโก้นี้บ้างนะครับภาพจำของผมเลยคือที่เนี่ยมีสระว่ายน้ำ
ครับ
ที่อยู่ในร่ม
ครับ
ซึ่งผมจำถูกใช่ไหมฮะอยู่ตึกนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกครับผม
โอ
เราจะเป็นสระว่ายน้ำในร่มที่ปรับอุณหภูมิ
้
มีไม่กี่ที่ในประเทศไทย
ครับ
นะครับแม้กระทั่งอาคารออฟฟิศหรือว่าที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งฟิตเนสเซ็นเตอร์
อ๋อ อื
เราเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่มีแบบนี้ครับ
ม นี่ผมเริ่มได้กลิ่นแห่งสุขภาพอันแข็งแรงแล้วนะครับนี่เราเดินเข้ามาในโซนที่เป็น
ครับผม
fitness center ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ห้องข้างขวานี่เมื่อกี้ผมเห็นเครื่องออกกำลังกายไปแล้วผู้คนกำลังออกกำลังกายกันอย่างแข็งขันโอ้ขอรบกวนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
โอ้โห ครบครันมากนะฮะครับ
ห้องเวทเราซึ่งมีอุปกรณ์เกรด A แล้วก็ค
ค่รับ
อนข้างครบครันครับผม
โอ้นี่ยังมีข้างบนนั้นอีกด้วย
ข้างบนจะเป็น cardio ครับผม
อ๋อ
จะเกี่ยวกับเครื่องจ็อกกิ้งเครื่องเอ่อ
โอเค
treadmill
ยกน้ำหนักกันเสร็จแล้ว
ครับ
ก็ขึ้นไป cardio ซะหน่อยก่อนที่จะกลับบ้านแต่ถ้าเกิดรู้สึกยังไม่เพียงพอต้องไปมุมนั้นต่อ
ครับผมเชิญครับ
อ่าตามไปครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือ สระว่ายน้ำแล้วก็บางคนชอบว่ายน้ำแต่อาจจะเป็นห่วงว่าโอ้โหช่วงนี้หน้าฝนบางทีฝนตกว่ายน้ำลำบากอันนี้คือคุณสามารถว่ายน้ำได้
ครับ อันนี้คืออีกมุมสไตล์รีสอร์ทที่เราอยากจะนำเสนอว่าเรามีพื้นที่ทำงานหลากหลายอารมณ์
ครับ ครับ อืม
ให้ทั้ง
อืมอืม
คนรุ่นใหม่สามารถที่เข้ามาเลือกสรรในการทำงานคุยงานได้ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ขับรถมาคือขับรถมานี่สะดวกแน่นอน
ครับ
ลงทางออก
พระรามหกครับผมใช่
พระรามหกเลี้ยวเข้าตึกได้เลย
สามร้อย เมตรเองครับ
สามร้อยเมตรนะฮะแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ใช้รถส่วนตัว
ครับ ครับ
เดินทางยังไงฮะ
เรามี Shuttle Service นะครับ
อ๋อ
บริการรับส่งทั้งบี ที เอส อารี แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อ เราไปได้ทั้งฝั่ง บี ที เอส ในเมือง แล้วก็
อ๋อโอเค
เอ็ม อาร์ที เอ่อ สายสีม่วงที่ออกไปทางฝั่งเตาปูนนะครับเราสามารถรับพนักงานได้จากทั้งสองทิศเลยครับผม
โอเค คือ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะแล้วนี่เราอยู่กันที่
ครับ
Tower หนึ่ง
ครับ ครับผม
ใช่ไหมฮะซึ่ง Tower นี้นี่ สร้างมากี่ปีแล้วฮะ
Tower นี้เนี่ยเราสร้างเสร็จตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับผมแต่คุณภาพนี่พี่เต็ดน่าจะสามารถ
ยี่สิบสี่ ปีแต่ คือบอกได้เลยว่า
แนะนำได้ครับผม
สภาพดีมากนะครับอันนี้ดูไม่ออกจริงๆว่าว่านี่คือตึกที่สร้างมา
ครับผม ครับ
ยี่สิบสี่ปีใช้งานไม่ใช่แค่สร้างนะใช้งานมาแล้ว
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ปี
เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจมาอยู่กับเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าสวยตอนเข้ามาเสร็จแล้วก็โทรมตอนอยู่ไป
อ่า โอเคดูแลดี
ที่นี่ เข้ามายังไงเนี่ยสิบปี ยี่สิบ ปีผ่านไปเนี่ยเหมือนเดิมครับผม
เพราะเจ้าของบ้านเขาอยู่ที่ตึกนี้ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ล่าสุดก็คือมีตึกใหม่
ขอให้มั่นใจ ครับผม ครับ
เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จสักกี่ปีฮะ
ครับ ปี สองพันยี่สิบ นี่เองครับผม
ก็คือแค่สองปีนี้เอง
ครับเปิดตัวไปไม่ถึง สอง ปีเนี่ย เราเหลือพื้นที่เช่าแค่ชั้นเดียวแล้ว
หุย
ครับ
แปลว่าต้องรีบอีกนะฮะ
ต้องรีบแล้วครับผม
งั้นช่วยพาผมไปดู
ครับ ชั้นนี้จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นจุดที่เราสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ หรือนั่งคุยงานได้อีกจุดหนึ่ง
อืมครับ
แล้วก็จะเป็นจุดสำหรับห้องประชุมเรามีห้องประชุมหลักๆเนี่ยสไตล์
ครับ
theater แล้วก็ห้องประชุมที่ทำสามารถทำ
ครับ
training ได้ด้วย เดี๋ยวพี่เต้ลอง
อ๋อ ได้เลยครับได้เลยครับ
ชมดูนะครับว่า ห้องสไตล์ theater ของเราเรียกว่า auditorium เนี่ย
อ๋อนี่เลย
เราจะรองรับพนักงาน สองร้อย คนสำหรับประชุมประจำปี หรือประชุมผู้ถือหุ้นได้
อ๋อ
ระบบภาพและเสียงนี้เป็นระดับโรงหนังเลยนะครับ
โอ้
ครับผม
โหอันนี้คือแปลว่าสมมุติมีงานแถลงข่าวประชุมสัมมนาก็คือไม่ต้องไปหาโรงแรมไม่ต้องไปหาห้องที่ไหนเช่าเลย
ครับ ไม่ต้องเลยครับผม ครับ
ก็คือใช้บริการของที่นี่ได้เลย
ใช่ครับผมห้องประชุมเนี่ยสามารถรองรับประชุมผู้ถือหุ้นที่ถูกกฎระเบียบมาตรฐานของตลาดหลักทรัพย์ได้ด้วยครับ
อ๋อ ครับ โอเค โอ้โหแล้วดูจากอุปกรณ์ไฟเฟยเครื่องเสียงก็ค่อนข้างพร้อมมากๆเลยนะ
ครับ เราสามารถประชุมออนไลน์เนี่ย telemeeting เนี่ยจากทั่วโลกมาที่นี่ได้
ครับ อ๋อ
ครับ ซึ่งเราจัดประจำเลยครับผม
ก็แปลว่าผู้ร่วมประชุมก็นั่งฟังไปผู้พูดก็อาจจะอยู่อีกประเทศหนึ่ง
ใช่ครับผมใช่
สามารถส่งเสียงสัญญาณวิดีโอมาที่นี่ได้
ถูกครับ
สะดวกมากครับ
ครับผม
มีห้องไหนอีกไหมฮะชั้นนี้
ครับ จะมีห้องประชุมเป็นห้องที่ระดับเล็กลงมาเพื่อจัด training หรือ
โอเคครับ
brainstorming ได้
โอเคอันนี้คือระดับที่จุคนเป็นร้อยนะฮะสองร้อยใช่ไหมฮะโอเค
อันนี้ระดับ ใช่ครับระดับประชุมประจำปีเลยครับ ครับ
นะฮะเดียวกันก็จะมีห้องแบบอันนี้คุยกันได้ทุกวัน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
เราก็จะมีมุมน่ารักน่ารักเอาไว้สามารถมานั่งคุยงานได้
อ่า
และนี่ก็เป็นจุดที่เราเรียกว่า
อ๋อเป็นระเบียง
the terrace
โอเคฮะ
terrace เราเนี่ยสามารถมานั่งคุยงานพักผ่อนที่เป็นโซน outdoor แต่ไม่โดนแดดโดนฝนได้ครับผม
อ่าเป็นโซน outdoor แต่มีหลังคาโอ้โห
ครับ ครับ
อันนี้คือคิดไว้หมดแล้วจริงๆ
ครับผม
นะฮะ อันนี้คือนี่เรามาอยู่ที่ตึกเอ่อ
ล็อบบี้ของตึกสองครับ
มาอยู่ที่อาคารสองแล้วโอ้นี่คือเชื่อมมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะฮะ
ครับ ครับ
seamless มากโอเคฮะ
ครับ ตึกนี้เพิ่งเสร็จปี สองพันยี่สิบครับ
โอเค
แต่ว่าถ้าพี่เต้เห็นคุณภาพแล้วเนี่ย ตึก ยี่สิบ ปีที่เราเพิ่งผ่านมากับตึกนี้
ครับ
คุณภาพที่เรารักษาเนี่ยใหม่คล้ายกันเลยครับผม
เอาจริงๆอันนี้จริงๆนะครับคือคือดูไม่ออกเลยจริงๆนะฮะว่าเราเดินจากตึกที่อายุ
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีมาที่ตึกที่อายุ สอง ปี
ครับผม
แปลว่าการดูแลรักษาเนี่ยดีมากแล้วก็เรื่องหนึ่งที่ผมว่าจะถามคุณณภัทรแล้วตอนนี้เราไม่ต้องถามแล้วผมว่าคือตึกทิปโก้เนี่ยไม่เห็นมีน้ำทิปโก้ให้กินเลยอ่ะผมเจอแล้วฮะอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะสามารถมา
อันนี้เป็นร้าน Squeeze เป็นน้ำผลไม้ปั่นของแบรนด์ทิปโก้ครับ
ดื่มได้ ครับผมได้ยินมาว่าอาคารหนึ่งเนี่ยทีมออกแบบเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ โอ้โหมีชื่อเสียงระดับโลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม บริษัทผู้ออกแบบของตึกหนึ่งเนี่ยเป็นบริษัทมาจากนิวยอร์กเป็นบริษัทในนิวยอร์กแต่ออฟฟิศซานฟรานซิสโก
โอเคฮะ
นะครับผมชื่อบริษัทเอ่อ เอส โอ เอ็ม ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี้ยดังมาจากตึก Sears Tower ที่เคยเป็นตึกสูงที่สุดในโลก
โอ้โอเค
ยี่สิบ กว่าปีเขา
ที่ชิคาโกนะฮะ
ใช่ครับผม แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผู้ออกแบบของตึกเบิร์จคาลิฟาที่ดูไบ
โอ
ซึ่งปัจจุบันยังครอ้งตำแหน่งเป็นตึกสูงสุดในโลกอยู่ครับ
แปลว่าถ้าเกิดนั่งทำงานอยู่ Tower หนึ่งนี่ทำงานตึกของผู้ออกแบบเดียวกันกับเบิร์จคาลิฟาเลย
ใช่ครับผมใช่
ไม่ธรรมดา
บริษัทนี้จะค่อนข้างมีชื่อเสียงในการออกแบบตึกระฟ้าครับ
ครับ
ครับผม
นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยความพิเศษของการออกแบบของบริษัทนี้เขามีเรื่องอื่นอีกไหมฮะ
เขาจะมีเรื่องการประหยัดพลังงานด้วยเขาค่อนข้างมีวิสัยทัศน์เรื่องนั้น
อ๋อ เห็นว่ามีนักศึกษามาดูงานประจำเลยใช่ไหมฮะตึกนั้น
ใช่ครับผมตึกหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นตึกที่ค่อนข้างไปไกลมากจากคุณภาพที่เมือืงไทยมี
อ ม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางภาควิชาสถาปัตย์จุฬาภาควิชาสถาปัตย์ของศิลปากรเนี่ยจะใส่ไว้ในหลักสูตรเลย
ครับ ว่าต้องมาดูที่นี่
ในในการที่นักเรียนจะต้องมาเยี่ยมชมทุกๆปี
โอเค
ดูคุณภาพอย่างเช่นถ้าจะเห็นได้ชัดเนี่ยเราทำจากหินอ่อนทั้งตึกเลยนะครับเป็นหินอ่อนมาจากอิตาลี
ครับ ฮะ ผมไม่รู้ตัวเลยฮะเมื่อกี้
ครับผม แล้วก็ระบบเนี่ยเป็นระบบที่เราเรียกว่าเป็น
ครับ
dry process คือยกแขวนส่วนตึกสองเนี่ยเป็นบริษัทผู้ออกแบบเอ่อ
ครับ
Palmer and Turner
ครับ
นะครับผมแล้วก็ก่อสร้างโดยบริษัท Christini ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยครับผม
ครับ ดูดูจากงานก็ฮะเนียบจริงฮะสวยงามมาก
ครับผม ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูพื้นที่ที่มีคนเข้ามาอยู่แล้วจริงๆนะครับซึ่งนี่คือออฟฟิศของใครฮะ
ใช่ครับผม อันนี้เป็นหนึ่งในลูกค้าสำคัญของเราเป็นบริษัท Terosoft ครับ
ครับอ๋อเทโรซอฟ
จะเป็นธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นเทคโนเทคโนโลยีบล็อกเชนในตึกสองเนี่ยเราออกแบบให้ทุกชั้นเนี่ยสามารถเจาะบันไดถึงกันได้
อ๋อ ครับ อ๋อ
เราคิดเผื่อไว้เลยเผื่อลูกค้าต้องการเช่า สองสาม ชั้น
อ่า
ไม่ต้องรอลิฟต์ลูกค้าสามารถเดินขึ้นลงเสมือนเป็นออฟฟิศของเขาเลยหนึ่งยูนิตสามชั้นได้ครับผม
ครับ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้หลายๆออฟฟิศเป็นแบบนี้ด้วยผมผมไปทัวร์มาหลายที่นี่ก็คือเนี่ยอย่างกรณีนี้ก็คือเราสามารถนี่เราเดินขึ้นไปได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ ครับ ได้ครับได้เชิญครับผม
นะ อันนี้ยิ่งเหมือนรีสอร์ทเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ อ่านี่เจ้าของบ้านเดินมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนด้วยนะครับ
ได้ยินดี
ขออนุญาตเยี่ยมชมหน่อยนะฮะ
ได้เลยยินดีค่ะ
ครับผมเป็นไงฮะทำงานที่นี่ดีไหมฮะ
โอ้สนุกมากเลยค่ะที่นี่แบบเป็นสไตล์คนรุ่นใหม่
เวลาถามว่าทำงานที่นี่ดีไหมตอบว่าสนุกมากทำงานหรือทำอะไรครับ
อ๋อใช่ เนี่ยแหละมันต้องเป็นอะไรที่มากกว่าการทำงาน
<laughs> โอเคได้เลยครับขออนุญาตขึ้นไปข้างบนหน่อยนะฮะ
ได้ยินดีเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเราเนี่ยออกแบบรองรับ
ครับ ครับ อ๋อ
คนรุ่นใหม่ ก็จะดูมีสีสันมีความสวยงาม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีความหลากหลาย
สวยงามมากครับเมื่อสักครู่นี้ครับอันนี้ผมมาเช่าจัดคอนเสิร์ตบ้างได้ไหมครับ
ครับผม
ได้เลยยินดี
อันนี้คือถือว่าใช้พื้นที่แบบว่า ไม่ประหยัดเลยนะครับ <laughs> สามารถแบบว่าเป็นสองชั้นก็จริงแต่ชั้นนี้เป็นชั้นเพดานสูงอีกด้วย
ครับ
โอ้โห
ชั้นนี้เป็นชั้นพิเศษจริงที่เป็น double volume
ครับ เป็นไงฮะเดินทางสะดวกสบายไหมฮะทำงานที่นี่
สะดวกสบายครับก็ก็ทาง Tipco เองก็มีแบบรถ Shuttle Bus
อ่า
Move Me คอยบริการให้อยู่อย่างเงี้ยครับ
ก็เลยยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลยนี่ก็คือเป็นแบบที่ทางเทโรซอฟมาออกแบบตกแต่งเอง
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันผมทราบมาว่ามีบริการแบบตกแต่งให้เสร็จด้วยก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเราก็มีเหมือนกันครับ
อ๋อเดี๋ยวคงต้องไปนั่งคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคงต้องไปหามุมนั่งคุยกันได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ได้ครับ
นะครับ
มากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ยินดีครับยินดีมากเลยครับ
สวยมากเลยอะเป็นผมผมก็อยากทำมีตำแหน่งว่างไหมครับ
<chuckles>
มีตอนนี้ยังเปิดรับอยู่เยอะเลยครับ
จริงหรือเปล่าครับ
ครับ <chuckles>
ใช่สนใจมาครับ
ผมผมทำอะไรได้บ้างครับที่นี่ผมออกแบบอะไร programming อะไรนี้ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
โอ้อ๋อเหรอ
จัดคอนเสิร์ตไหมผมจัดคอนเสิร์ตพอได้ฮะ
ได้นะลองดูพื้นที่เนี่ยลองมีอัฒจันทร์ให้นั่งดูเนี่ยเนี่ยถ้าอยากจัดมินิคอนเสิร์ตอะยินดีเลยอาจจะเป็นแบบมินิอ่า
<laughs> โอเค อ่าน่าสนใจมาก
Big Mountain อะไรอย่างงี้
อ่า
อ๋อ
ก็ได้
mini Big Mountain
<laughs>
ดีฮะได้ครับก่อนที่จะไปหาจุดนั่งคุยกันเนี่ยคุณณภัทรพาผมมาแวะอันนี้เราอยู่ชั้นอะไรนะฮะ
นี่เราอยู่ชั้นสิบเก้าครับผม
ซึ่งเป็นนี่คือตัวอย่างออฟฟิศแบบโล่งๆนะฮะซึ่งคุณจะมาตกแต่งอย่างไรก็ได้นะฮะแต่ว่าพอโล่งๆนี่เราจะเห็นเลยว่าคือโล่งจริงๆครับอย่างแรกเลยคือที่ยืนกันอยู่นี้เนี่ยไม่มีเสาเลยนะฮะที่อยู่ระหว่างในในตัวออฟฟิศเนี่ยไม่มีเสาเลยเสาไปอยู่ข้างๆแล้วก็เสาก็ไม่ใหญ่ด้วยนะฮะนี่ชัดเจนมากว่าความโล่งโปร่งสบายนะฮะของออฟฟิศสไตล์รีสอร์ทเป็นเช่นนี้และเมื่อเรามองไปรอบๆตัวเราจะเห็นเลยว่าทำเลดีจริงๆครับนี่สถานีกลางบางซื่อมองไปนี่คือคือไม่มีตึกอะไรมามาเบียดบังนะฮะค่อนข้างโล่งมากแล้วก็คือผมเป็นพวกทำคอนเสิร์ตด้วยผมรู้สึกว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยนะฮะดูจากตัวฝ้าเพดานพวกนี้นี่ก็ช่วยในเรื่องลดเสียงสะท้อนด้วยนะฮะเพราะว่านี่เรายืนคุยกันแบบสบายๆ
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เสียงไม่ก้องไม่สะท้อนทั้งที่รอบๆตัวนี่เป็นกระจกหมดเลยนะฮะ
ครับข้อดีเพิ่มเติมที่ได้เรียนไปแล้วก็คือว่าสามารถเจาะทะลุชั้นตามกล่องที่เราวางไว้เนี่ยสามารถเป็นออฟฟิศต่อเนื่องกันด้วยครับผม
ครับ อ่า อ๋อ ก็คือตรงนี้เหมือน mark เอาไว้ว่าถ้าเธอเช่าสองชั้นแล้วอยากทำบันไดทะลุกันก็จงเจาะตรงนี้
ได้ครับผมใช่ครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ สายฟงสายไฟเดี๋ยวเขาจะเดินอ้อมไว้เรียบร้อยหมดแล้วไม่ไม่ไม่เดินตรงนี้เลย
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
ที่นี่คือออกแบบตกแต่งอย่างไรก็ได้
ครับใช่ครับ
หรือจะเป็นแบบมาพร้อมตกแต่งสำเร็จก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับเรามีบริการด้วยครับ
คือคือมีบริการนี่หมายความว่าเราก็บอกโจทย์ไปเลยว่าผมอยากมีพนักงานกี่คนอยากมีห้องประชุมย่อยกี่ห้อง
ถูกครับ ถูกครับผม
อ๋อแล้วทางทิปโก้ก็จัดการให้เลยตามนั้น
จัดการให้เลยตามนั้นครับ
โอ้โห
ครับผม <chuckles>
สะดวกมาก
ครับ
เอาละครับ ตอนนี้ตัดสินใจเลือกแล้วฮะ เดี๋ยวผมเอาห้องนี้แหละฮะ นี่ห้องผมเลยครับเนี่ย ชอบตรงที่ โอ้โหวิวนี่สุดลูกหูลูกตาทั้งสองข้าง แล้วนี่มองไปฝั่งนี้นี่นั่นก็ตึกมหานครนั่นก็ตึกใบหยกจริงๆแล้วก็คืออยู่ใกล้ใจกลางเมืองมากเลยนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับเราเพิ่งเปิดเมื่อปี สองพันยี่สิบ
โอเค
ช่วงฤดูที่โควิดกำลังระบาด แล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องการ
ครับ อืม
work from home แล้วก็ลดปริมาณออฟฟิศลง
ครับ ครับ
แต่ต้องเรียนว่าด้วยคุณภาพแล้วก็ด้วยความโชคดีของเราเนี่ย
ครับ
เราขายเกือบหมดภายใน สอง ปี ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าคุณภาพเราเนี่ยเราตั้งใจจริงๆครับผม
ในคุณภาพแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ location แบบนี้พอจะบอกได้ไหมฮะว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับครับ
ครับ ออฟฟิศในเมืองเนี่ยน่าจะราคาวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตารางเมตร ของเราเนี่ยเราเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อตารางเมตร อันนี้ขึ้นอยู่
เรียกว่าเกือบครึ่งหนึ่ง
เกือบครึ่งหนึ่งจากราคาในเมือง แต่ว่าคุณภาพเนี่ยเทียบเท่า เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อตารางเมตรเนี่ยเป็นราคาที่เริ่มต้นแล้วแต่ชั้นว่าชั้นสูงแค่ไหน
โอเค
แล้วก็ตกแต่งเนี่ยให้เราตกแต่งเยอะแค่ไหน ก็จะมีราคาที่ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่เบสเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อตารางเมตร ซึ่งประหยัดไปเกือบครึ่งเลยนะครับ ถ้ามาจากในเมือง
แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วด้วย
แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วด้วยครับผม ตึกสองเนี่ยเหลือประมาณหนึ่งชั้น ตึกหนึ่งเหลืออยู่แค่ประมาณสี่ชั้นเท่านั้นครับผม ต้องรีบแล้วครับผม
ผมความจริงวันวันนี้คุณภัทรก็พาเราทัวร์จนค่อนข้างทั่วนทั่วนะฮะ เห็นรายละเอียดครบทุกอย่างถ้าถ้าจะขอสรุปสักคำถามเดียวเลยฮะว่า
ครับ ยินดีครับ
TipCo Tower เหมาะกับบริษัทแบบไหนธุรกิจแบบไหน แล้วก็ทำไมจึงต้องมาเลือกที่จะมาอยู่ที่นี่
ครับผม อยากจะเรียนว่าเราเหมาะกับทุกรูปแบบจริงๆนะครับเป็นบริษัทที่อยู่มานานแล้ว
อืม
บริษัทที่เพิ่งสตาร์ทอัพ
ครับ ครับ
บริษัทเล็กหรือบริษัทใหญ่ พื้นที่เล็กสุดที่เรามีให้ให้บริการคือ
อืม
สองร้อย ตารางเมตรเราก็มีนะครับ
อืม
แล้วก็พร้อมตกแต่งก็ได้ เราจะมีบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที เนี่ยอยู่กับเราเยอะอย่างที่ผมเรียนด้วยโครงสร้างแล้วก็
ครับ
Facility ที่เรามีให้ อย่างบริษัท True Vision เนี่ยอยู่ร่วมกับเรามาตั้งแต่เราเปิดออฟฟิศเลยครับผม
ตั้งแต่เป็น ยู บี ซี
ยู บี ซี ตั้งแต่เป็น ยู บี ซี จะเป็น True Vision
<laughs> ครับ ครับ
เอ่อเพราะว่าโครงสร้างเราเนี่ยเราจะมีพื้นที่เรียกว่า Raised Floor ซึ่งจะสามารถเก็บสายไฟได้อย่างเนียบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่เป็น ไอ ที หรือ Startup จะชอบเรามากเลย เพราะเขาไม่ต้องมีสายไฟระยงระยางเพราะฉะนั้นถ้าพี่เต้ถามว่าเหมาะกับบริษัทลักษณะไหนเรายินดีให้บริการทุกรูปแบบ
ครับ ครับ ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบเลยครับผม
มาอยู่ที่นี่ได้หมด
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณณภัทรมากนะครับ
ครับ
ที่นำทัวร์ซะจนเราทะลุปรุโปร่งมากและเชื่อว่าเดี๋ยวรับโทรศัพท์กันไม่ทันแน่ๆครับ
ครับ ครับ โอ้ขอบพระคุณพี่เต้มากนะครับขอบคุณพี่เต้มากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับย้ำอีกทีนะฮะ เมื่อเห็นข้อมูลการติดต่อแล้ว ขอให้รีบมา เพราะเหลือน้อยเต็มทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะไป ฝังเข็มแล้วไปว่ายน้ำต่อก่อนนะฮะสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณณภัทรมากที่โอ้โหนำเยี่ยมชมนะฮะจนทำให้เรา
ยินยินดีมากครับ
รู้ทะลุปรุโปร่งเกี่ยวกับตึกนี้ทั้งหมดนะขอบคุณมากนะครับ
นะครับยินดีมากครับขอบคุณพี่เต้มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านมากครับ
แล้วก็ติดตามชม Good Jobs ตอนต่อไปกันได้ทางช่องทางทั้งหมดนี้เลยครับ เยอะมากแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ